ข่าวดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับกลุ่มบริษัทของพี่ Mhee Solarcell และอาจารย์วิศวกรด้านโซลาร์เซลล์นะครับกำลังเปิดรับสมัครช่างแอร์นะครับทั่วประเทศเลย ถ้าหากว่าวันนี้ท่านเป็นช่างแอร์นะครับสามารถครับเข้ามาร่วมงานกับเราได้นะครับในตอนนี้นะครับทางบริษัทของเราเนี่ยมีงานติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์หรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์เป็นจำนวนมากนะครับและตอนนี้ช่างติดตั้งแอร์กำลังขาดตลาดนะครับและสำหรับท่านนะครับที่เป็นช่างแอร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไม่เป็นนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาอบรมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับใช้ในงานติดตั้งแอร์พลังงานแสงอาทิตย์กับเราได้นะครับเอาละครับทุกคนครับสำหรับท่านที่เป็นช่างแอร์หรือท่านที่สนใจนะครับแอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับกดติดตามรับชมช่องรายการของเราได้เลยครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่หมีจะมาอัปเดตคลาสอบรมแอร์โซลาร์เซลล์รวมทั้งรับสมัครช่างแอร์โซลาร์เซลล์ทั่วประเทศครับ ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพามาดูไซต์งานติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือว่า solar rooftop นะครับอาจารย์เปิ้ลครับตอนนี้เราติดตั้งที่โรงพยาบาลเลยครับ
อันนี้เป็นโรงพยาบาลห้วยลาดอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
ขนาดติดตั้ง 50 กิโลวัตต์
50 กิโลวัตต์ครับทุกคนครับวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์อยู่กับอาจารย์เปิ้ลนะครับอาจารย์วิศวกรที่สอนนะครับช่างโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ 3,500 ท่านจากกลุ่มบริษัทโซล่าถูกดีนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กลุ่มบริษัทโซล่าถูกดีของเราเนี่ยก็สอนไปหลายคอร์สเลยหลายจังหวัด
ครับผม
นะครับก็สำหรับช่างนะครับที่เรียนเสร็จแล้วนะครับก็สามารถนะครับมาทำงานนะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับแล้ววันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ไซต์ของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยติดตั้งแผงข้างบนนี้กี่แผงครับ
ข้างบนเนี่ย 92 แผ่นเป็น 550 วัตต์ครับ
92 แผ่นนะครับ550 วัตต์แผงแบบ mono half cell
ใช่ครับ
นะครับพูดง่ายว่าเป็นแผงแบบโอ้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เปิ้ลพาไปดูระบบอินเวอร์เตอร์หน่อยครับก็ติดตั้งไว้แล้วใช่ไหมครับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับป้าเดี๋ยวไปดูข้างในครับทุกคนครับ
ครับติดตั้งไว้แล้ว ครับผม
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์กับอาจารย์เปิ้ลนะครับก็อยู่ด้านในนะครับอาจารย์เปิ้ลครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้ออะไรครับ
ตัวนี้เป็น Solar Edge รุ่น SE 30K นะครับขนาด 30 กิโลวัตต์
ครับ
2 ตัว
ครับ ใช้2ตัว
ใช่ครับเพราะว่าขนาดติดตั้งที่โรงพยาบาลห้วยลาดเนี่ยจะเป็นขนาดไซส์ 50 กิโลวัตต์
ครับ
นั่นก็คือจะใช้อินเวอร์เตอร์ Solar Edge ขนาด 30 กิโลวัตต์ 2 ตัว
2ตัวเนาะเพราะว่าโซลาร์เอทเขาไม่มีไซส์50 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมี 30 แล้วก็เป็น 90 เลย
ครับผมก็ใช้2ตัวทุกคนนี่คือ Solar Edge ซึ่ง Solar Edge นี่เป็น อินเวอร์เตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับเป็นเทคโนโลยีจากอิสราเอลเลย
ใช่ครับ ใช่ครับจากประเทศอิสราเอล
นะครับแล้วก็ ดูระบบนะครับเดินท่อต่างๆตามมาตรฐานการไฟฟ้าเรียบร้อยทุกอย่างนะครับทุกคนครับเนี่ยดูครับข้างใน ครับอาจารย์เปิ้ลครับก็สำหรับช่างนะครับหรือว่าผู้อบรมที่สนใจอยากจะประกอบอาชีพโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะครับช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กำลังขาดตลาดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็นี่ครับผลงานนะครับของผู้อบรมทุกคนดูอันนี้น้องอะไรครับ
น้องครีมครับ
น้องครีมแล้วก็น้องเล็กครับน้องเล็กครับทุกคนครับ น้องๆทีมงานช่างนะครับก็คือมาอบรมโซลาร์เซลล์ซึ่งอาจารย์เปิ้ลสอนอยู่ที่บุรีรัมย์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสอนอะไรฮะการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์การประยุกต์ใช้กับระบบปั๊มน้ำระบบ
ครับ ครับ
on grid off grid ทั้งหมดการติดตั้งแผงบนหลังคา
ครับ ครับ
ระบบ rooftop
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีแอร์โซล่าเซลล์ด้วย
ใช่มีแอร์โซลาร์เซลล์ด้วย
นะครับก็นะครับคนที่สนใจครับอยากจะประกอบอาชีพช่างโซล่าเซลล์ช่างโซล่าเซลล์ตอนนี้เป็นอาชีพที่นะครับกำลังขาดตลาดมากนะครับใครที่มาเรียนแล้วนะครับมีฝีมือนะครับมีความมุ่งมั่นนะอาจารย์เปิ้ลนะครับมาสมัครครับรับเป็นช่างนะครับกับทีมงานของกลุ่มบริษัทโซล่าทูดีกรุ๊ปของเราได้นะครับยินดีนะครับรับเชิญทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่หมีโซล่าเซลล์อาจารย์เปิ้ลแล้วก็น้องๆทีมงานช่างโซล่าเซลล์นะครับเราต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ LINE นะครับของเราได้นะครับที่ LINE ID @AECBand เขียนติดกันนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะขึ้นรายละเอียดการแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้นะครับที่ช่องด้านล่างของคลิปนี้และเหมือนเดิมนะใครที่สะดวกโทรศัพท์อยากโทรเข้ามาปรึกษากับทีมงานอยากโทรเข้ามาสอบถามราคานะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0809869999 นะครับ 0809869999 นะครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ